มีหิมะตกปรอยๆนะคะเช้านี้ แต่หนาวมาก อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ -6 นะคะ ดูนะคะ จะมีลมเล็กน้อย ตอนนี้มีลมแรงนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> วันนี้มาทำซูชิให้ลูกนะคะ ลองกินดูสิจัง อ่ำๆ ดูสิ กินดูสิคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เคี้ยวดูสิ งำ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  ดูท่าทาง อร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงคะ โอเค แสดงว่าไม่โอเค <laughs> ดูจากท่าทางสิ ชอบไหมคะ
海苔だけ食べたい。
อ่ะ どうぞ <laughs> อยากจะกินสาหร่ายดู
สาหร่าย
สาหร่าย กินดูสิ
おいしい。
<laughs> ไหนมาม่าชิมดูสิ รสชาติคล้ายๆ หมากฝรั่ง ที่เป็นรสผลไม้